พอดีขับรถผ่านมานะครับ เห็นปลาช่อนมันลอยเวิ้งหน้านะครับ ไซส์ประมาณสักครึ่งโลได้นะ เดี๋ยวขอลองดู นู่นนะเวิ้งตรงนู้นเลย ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวลอง ลองตีไปเลยแล้วกันครับ นั่นนะว่ายอยู่นะ ว่ายเห็นตัวอยู่นะ ว่ายเห็นตัวอยู่นะครับ กัดแล้ว กัดแล้ว กัดเลย ตัวใหญ่ด้วย อืม ไม่ใช่สองไม่ใช่ครึ่งโลหรอก ผมว่าเกือบโลอะ ลอยเริ่มลอยตรงนี้ครับ น้ำใสนะครับ แล้วมันก็ว่ายไปตรงนู้น อ่าก็ตีเลยไปนะครับ น่าจะโล โอ้ แล้วเป็นโลครับผม ตอนแรกบอกครึ่งโล แก่มาก โอ้ ใหญ่นะครับ แล้วเป็นโลครับผม ตอนแรกมอง ขับรถผ่านไปนะครับ พอดีมองข้างทางนะครับ ก็เห็นมัน ค่อยๆลอยไปมานะครับลอย ดูดิ เกือบโล ตอนแรกเดาไว้ประมาณสักครึ่งโลนะครับ อันนี้ก็เกือบเกือบโลได้ครับ ไซส์ใหญ่เลย นี่ครับ เจอปลาช่อนลอยนะครับ ก็เรียบร้อยเลย เม่นยางแคะสีแดงครับผม ก็หมายข้างทางครับ พอดีขับรถผ่านมา แล้วก็เห็น เห็นปลามันค่อยๆเลื้อยครับ น้ำมันใสครับ น้ำตื้นมากเลยครับ คลองแบบ เหมือนว่าน้ำมันแห้งไปแล้วก็น้ำมันเติมมาน้ำฝนนะครับ ปลามันขึ้นยังไงก็ไม่รู้ครับ ให้สวยเลยครับผม ก็ฝากไว้นะครับผมนี่ เม่นยางแคะ อยู่ในปากเลยครับ เต็งเต็งก็พอดีโชคร้ายของมันนะครับ พอดีเห็นเห็นตัวนะครับ แล้วก็ จอดรถ ขี่ให้มันเลยๆไปไกลแล้วก็เดินมาตีนะครับ อย่าไปจอดแบบให้มันใกล้ๆครับพอดีจอดใกล้แล้วมันจะหนีเลยครับ โอเคครับผม ตึงข้างทางครับผม เจอเจอของดี <laughs> สุดยอด ดูฝั่งนี้ก่อน สวยจริงๆ เดี๋ยวตีใกล้ๆก่อนดิ มันน่าบ๊อบ ไซส์แบบสองโลเงี้ย น่ามีสัตว์ประหลาดมาก ตรงนี้สบายแล้ว ตีตามลม เออดันน้ำตาม ปลามันระแวงนะดันน้ำตามอีกแล้ว อุ้ยปลากัด ปลากัด รถมารถมา โอ้โหโดน รถมารถมา ขอเดินไปดีกว่าครับเดี๋ยวปลาหลุด วัดไม่ได้นะเมื่อกี้นี้รถมาพอดีเลย ปลาพันต้นไม้อยู่นี่ อึ๊บอุ้ย เนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบยังไงอะปลาอยู่ข้างทางก็เคี่ยวนะครับ ตอนแรกก็มีดานน้ำมาเห็นดานน้ำฝั่งนู้นผมตีก็มีดานน้ำครับแต่ว่าไม่ได้ตื้อต้องตื้อนะครับอันนี้ผมลองตีเช็คๆก่อน เช็คหมายครับผมนี่ครับเม่นยางแค่ พอกัดแล้วก็แช่ไว้นานเลยเพราะว่าวัดไม่ได้ครับบางทีวัดเราไม่รู้ว่าปลามันจะคายหรือเปล่า ถ้าเราวัดปุ๊บเนี่ยเหยื่อมันพาดถนนนะผมเคยหลายรอบแล้วแล้วก็แบบ รถวิ่งมาครับจะหายแวบเลย อันนี้ก็ดูซ้ายดูขวาดีๆนะครับก่อนจะวัดข้างทางนะอันตรายมาก อันตรายกับคนที่เขาขี่รถผ่านนะครับ บางทีสายมันไปพาดเงี้ยแล้วเขาวิ่งผ่านไปเงี้ย มันก็เกิดอันตรายแล้วก็ระวังกันด้วยนะครับคนที่ตกข้างทาง อันนี้ก็เป็นเม่นยางแคะครับผม นี่ ติด ติดตัวเบ็ดตัวเดียวนะครับ โอเคครับผมปลาระแวงครับผมแต่ว่าก็ยังได้ตัวนะ ก็เป็นเม่นยางแคะสีแดงครับผมแรงฤทธิ์ คันก็เป็นคันแอร์เกียร์ส่วน พี อี ก็ ยาวๆนะครับใช้เป็น พี สาม ครับเน้นใหญ่ครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าผมตีไกลแค่ไหนนะแต่ว่ามันก็ตีไกลปกติครับ ถ้าใช้ พี อี ปรับ พี อี แล้วสองก็น่าจะตีไกลกว่าเดิมประมาณสัก สี่ห้า เมตรนะครับก็อยู่ประมาณนี้ตอนนี้ผมก็ตีประมาณสัก บางทีก็น่าจะเกือบเกือบสี่สิบ สี่สิบฝ่าครับ ปกติก็สามสิบฝ่าครับมันตีออกอยู่แล้วครับเพราะเพราะว่ามันเป็นรอบ จุดน้ำครับผม โอเคเหยื่อ ฝากเหยื่อด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม สุดยอด